ตั้งแต่เริ่มเล่นเกม Virtual School Bank ตอนปวช 1 ทำให้หนูได้เรียนรู้เรื่องการวางแผนการใช้เงิน ทดลองทำงานกับธนาคารเสมือนจริงในเกม ซึ่งสามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ นอกจากจะฝึกเล่นเกมในโลกเสมือนจริงแล้ว หนูยังมีโอกาสได้ทำงานธนาคารโรงเรียนในโลกแห่งความจริงด้วยค่ะ หนูก็จะหากิจกรรมส่งเสริมการออมอยู่เรื่อยๆค่ะ เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางให้กับเพื่อนๆน้องๆ อยากจะมาฝากเงินที่ธนาคารโรงเรียนเพิ่มมากขึ้นค่ะ พนักงานธนาคารโรงเรียนของเรายึดมั่นเสมอมาคือ บริการด้วยใจฉับไวแม่นยำค่ะ หนูใช้เวลากับกิจกรรมอาสาต่างๆ ฝึกความเป็นผู้นำ เป็นพี่เลี้ยงให้กับน้องๆในวิชาลูกเสือ และร้องเพลงเปิดรับบริจาค เพื่อนำเงินไปช่วยซ่อมจักรยานให้น้องในพื้นที่ที่ห่างไกล ซึ่งหนูอิ่มเอมใจกับสิ่งที่ได้ทำประโยชน์เพื่อคนอื่นค่ะ โอกาสที่หนูได้ทำทั้งธนาคารโรงเรียน หรือได้ทดลองประสบการณ์รูปแบบใหม่อย่างเกม Virtual School Bank ทำให้หนูรู้จักคิดและวางแผนการดำเนินชีวิตอย่างเป็นระบบมากขึ้น ซึ่งตรงนี้ยังสามารถถ่ายทอดให้กับน้องๆ ได้รุ่นสู่รุ่นต่อไปค่ะ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม